Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป็นบรรยากาศเป่าเทียนวันเกิดที่น่ารักที่สุดทั้ง3โลกเลยนะคะ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สายน้ำค่ะ แล้วต้องเป่าเค้กวันเกิดใช่ไหม แต่ที่น่ารักที่สุดก็คือเด็กๆเขาแย่งกันเป่าเค้กค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ได้เป่ากันทุกคน
มีคนเป่าวันนั้นได้ไหม
ได้ได้ โอเค
อายาเป่าอายาตั้งใจเป่า
พี่ยังไม่ได้เป่าแล้ว
ไอวาบีมบีม
แต่ที่น่ารักที่สุดนะคะก็คือกองเชียร์พี่ๆนะคะ ที่ลุ้นให้น้องสาวได้เป่าเค้กค่ะทุกคน ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะ แล้วพี่ๆแม้ว่าจะอยากเป่าเค้กนะคะ แต่ก็ยอมนะคะ ให้น้องสาวได้เป่าก่อนนะคะ เรียกว่าน่ารักมากๆจริงๆค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ไปแล้ว ระวังระวัง
เดี๋ยว
ได้
เอาใหม่เอาใหม่
น้องพี่เป่าแล้วพอแล้วลูก
อัญญาเขากันพี่ใส่น้ำอยู่ พี่ใส่รถอัญญากันพี่ใส่น้ำอยู่ อัญญาเขากันพี่ใส่น้ำอยู่ พี่ใส่รถอัญญากันพี่ใส่น้ำอยู่อัญญาแล้ว พี่ที พี่ยายเลยเนยอยากเป่าด้วย
อัญญาแบบ
อัญญาอยากเป่า
อัญญาทำหน้าแบบเหมือนจะเป่า
ให้อัญญาเป่าได้ไหม อัญญาเป่า อัญญาลูกพี่ทีเป่าก็ได้พี่ทีเป่า
เนยอยากเป่า
น้องพีนะพี่เดี๋ยวพ่อปุ๊กให้อันนี้พ่อปุ๊กให้อันนี้โอเค
น้องพี่รอให้น้องก่อนอัญญาเป่า
อ่ะเอาน้องพี่อันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
เป่าลูกไม่ใช่ดูด
เป่าเลยนะ ให้ขอพี่เอวาทีนึง
เขามีคนเป่าวันนั้นได้ไหม
ได้ได้ โอเค
อายาเป่าอายาตั้งใจเป่า
พี่ยังไม่ได้เป่าแล้ว
ไอวาบีมบีม
เป่าเป่า
ไอวาสู้สู้ไอวาสู้สู้
ระวังหัวเขาเข้าไปในเค้กนะ
จับอยู่ น้องพี่ระวังพี่ระวัง เป่า เป่าเร็วแรง
แล้วใส่น้ำไม่เป่ายังไง
เป่าแล้วเป่าแล้ว
Happy birthday.